สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพุธที่ 11 มิถุนายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้นะคะ ราคาทองคำก็ปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น 8.91 เหรียญนะคะ ปิดที่ 1,260.49 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,249.90 ถึง 1,263 นะคะ ช่วงเช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,261 นักลงทุนก็มีการเข้ามาซื้อกลับนะคะ แล้วก็ทำ short covering นะคะ โดยถ้าดูจากภาพทางเทคนิคของราคาทองคำแล้วเนี่ยก็มีสัญญาณซื้อเกิดขึ้นนะคะ เส้น moving average 100 ชั่วโมงก็ตัดผ่านเส้น moving average 200 ชั่วโมงขึ้นมานะคะแต่ถ้าดูในรายวันก็เส้น moving average 4 วันก็ตัดเส้น moving average 9 วันขึ้นมานะคะ MACD และ RSI ก็กำลังฟื้นตัวขึ้นนะคะ ส่วนการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ เมื่อคืนของสหรัฐนะคะ ก็ออกมาดีกว่าคาดนะคะ ก็มียอดสต็อกสินค้าภาคค้าส่งที่เพิ่มขึ้นมา 1.1% นะคะ ดีกว่าคาดที่ 0.6% นะคะ ส่วนจำนวนตำแหน่งงานที่เปิดรับสมัครก็ เพิ่มขึ้นมานะคะ ที่ระดับ 4.46 ล้านนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาจากก่อนหน้านี้ที่ 4.01 ล้านตำแหน่งงานนะคะ แล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นในกลุ่มธุรกิจขนาดเล็กนะคะ เดือนพฤษภาคมก็มาอยู่ที่ระดับสูงสุดที่ 96.6 นะคะ ดีกว่าเดือนก่อนหน้าที่ 95.2 นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีก็ยังทำให้ค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้น สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ นักลงทุนก็รอคอยการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกของสหรัฐในวันพฤหัสนะคะ ส่วนแนวโน้มราคาทองคำก็กำลังฟื้นตัวขึ้นนะคะ หลังจากที่ทำจุดต่ำสุดไปในช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะ ใกล้บริเวณ 1,240 ตอนนี้ก็มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นมานะคะ ก็รอดูกันทดสอบเส้น moving average 400 ชั่วโมงนะคะ ที่บริเวณ 1,265 นะคะ ถ้าผ่านได้ก็มีโอกาสที่จะไปต่อที่บริเวณ 1,280 นะคะ แต่ถ้าว่าไม่สามารถผ่านได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมา อย่างไรก็ตามถ้าหากว่ายังไม่หลุด 1,243 นะคะ เราก็ยังให้ trading long ได้อยู่นะคะ ส่วนนักลงทุนระยะกลางระยะยาวก็สามารถเข้าซื้อสะสมได้นะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังการกลับตัวลงมาเหมือนกันนะคะ ว่าถ้า กลับตัวลงมาหลุด 1,243 เนี่ยนักลงทุนระยะสั้นอาจจะต้อง ปิดสถานะ long นะคะ แล้วก็อาจจะเปิด short against port นะคะ สำหรับ แนวรับวันนี้นะคะก็มีที่บริเวณ 1,255 แล้วก็ 1,250 แนวต้านที่บริเวณ 1,215 แล้วก็ 1,270 ส่วนข่าวอื่นๆนะคะก็มีเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์นะคะกล่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังปรับตัวเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับช่วง 5 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เฟดใกล้บรรลุเป้าหมายที่จะทำให้อาจจะต้องเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้แล้วนะคะส่วน Standard & Poor's ก็มีการคาดการณ์ว่ายอดขายบ้านจีนจะขยายตัว 10% ในปี 57 นะคะ สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนนะคะก็มีการปรับขึ้นมา 2.82 จุดนะคะก็แทบจะทรงตัวเมื่อเทียบกับวันก่อนนะคะโดยมีปริมาณการซื้อขายเบาบางในขณะที่หุ้นกลุ่มสาธารณูปโภคร่วงลงมาและอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีเนี่ยกำลังปรับตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็แตะระดับสูงสุดในรอบ 1 เดือนด้วยนะคะ ส่วนเงินบาทนะคะก็ปิดไปที่ 32.45 นะคะเงินบาทก็อ่อนค่าลงในขณะที่เงิน US ดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าขึ้นต่อนะคะจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาดีต่อเนื่องแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าคาด ราคาน้ำมันดิบในตลาดใน NYMEX ร่วงลงนะคะเนื่องจากการแข็งค่าของเงิน US ดอลลาร์นะคะส่วนราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ร่วงลงเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดู ส่วน SPDR นะคะก็ยังถือทองคำเท่าเดิมนะคะ iShares ก็ถือเท่าเดิม เรามาดูภาพเทคนิคของ Silver กันนะคะ สำหรับ Silver ตอนนี้ก็ปรับตัวทดสอบเส้น Moving Average 200 อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ยังเป็นขอบด้านบนของ Bollinger Band ด้วยทำให้ราคามีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาแนวรับมีที่ 19.0 แล้วก็ 18.6 นะคะแนวต้านมีที่ 19.2 แล้วก็ 19.4 นะคะให้ Trading Short ส่วนเงินบาทนะคะเงินบาทก็อยู่เหนือแนวรับ อยู่เหนือระดับแนวรับที่ 32.4 นะคะราคายังมีโอกาสที่จะไซด์เวย์อยู่ในกรอบแนวรับมีที่ 32.4 แล้วก็ 32.2 แนวต้านที่ 32.6 แล้วก็ 32.7 ให้ trading ในกรอบ เบรนท์นะคะก็ในภาพใหญ่ยังคงเคลื่อนไหว sideway อยู่ในกรอบกว้างนะคะ ADX ก็อยู่ในระดับต่ำแสดงถึงภาวะที่ไร้แนวโน้มของราคาแนวรับมีที่ 109 แล้วก็ 108 แนวต้านที่ 110.6 แล้วก็ 111 นะคะอันนี้ให้รอเปิด short ถ้าหากว่าทดสอบแนวต้านเดิม ส่วน KTB ส่วนตัว Single Stock นะคะ KTB M14 แนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะ ADX ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยืนยันแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งนักลงทุนที่มีสถานะ long อยู่ก็ตั้ง Trailing Stop เพื่อ Let Profit Run แล้วก็ Protect กำไรนะคะ แนวรับมีที่ 20.3 แล้วก็ 20.0 แนวต้าน 21.0 แล้วก็ 21.3 นะคะ ให้ Trading Long เมื่อราคาอ่อนตัว ส่วน ITD M14 นะคะ ก็เริ่มกลับมา ปรับตัวขึ้นอีกครั้งนะคะ ถ้าหากว่าราคายืนเหนือระดับ 4.6 ได้อย่างแข็งแรงนะคะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะกลับไปทดสอบจุดสูงสุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวรับ 4.6 แล้วก็ 4.3 แนวต้าน 5.0 แล้วก็ 5.2 นะคะ ให้ Trading Long ส่วน TTA M14 นะคะ เมื่อมองจากแนวโน้ม ราคาก็ดูเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ADX ไม่ได้ปรับตัวขึ้นตามทำให้แนวโน้มของราคาดูไม่แข็งแรงนักนะคะ ให้ระมัดระวังแรงขายที่แนวต้านบริเวณ 22.4 แนวรับมีที่ 21.4 แล้วก็ 21.0 แนวต้าน 22.4 แล้วก็ 22.8 นะคะ ให้ Trading Short สำหรับเซ็ต50 นะคะ ก็ ปรับตัวบวกต่อเนื่องนะคะ แต่เข้าใกล้แนวต้านสำคัญที่บริเวณ 995 จุดนะคะ โดยการดีดขึ้นจากแกปทำให้บริเวณ 972 แล้วก็ 976 จุดเนี่ย เป็นแนวรับในระยะสั้นที่ค่อนข้างแข็งแรง อย่างไรก็ตาม MACD และ RSI แสดงความอ่อนแอในการปรับขึ้นตามดัชนีจึงคาดว่ามีโอกาสที่จะพ้นและยืนเหนือ 1,000 จุดได้ไม่มากนักนะคะ ก็อาจจะโอกาสนี้อาจจะมีไม่มากนัก แล้วก็ต้องระวังแรงขายนะคะ ที่จะกดให้ดัชนีดิ่งลงมาทดสอบบริเวณแกปอีกครั้งนะคะ อันนี้ให้ปิดทำกำไรสถานะรองนะคะ แล้วก็ปรับเป็น trading สั้นในกรอบแนวรับแนวต้าน แนวรับของเซ็ต50นะคะ มีที่ 985 แล้วก็ 976 แนวต้านที่ 995 แล้วก็ 1,000 จุดนะคะ ส่วนซีรีส์ M14 แนวรับมีที่ 913 แล้วก็ 977 แนวต้านมีที่ 995 แล้วก็ 1,000 จุดนะคะ ส่วนข่าวก็มีเรื่อง DTAC นะคะ ที่กสทช.เร่งตรวจสอบการถือหุ้นเกิน 49% ของเทเลนอร์ ซึ่งจะทำให้ ถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้เข้าประมูล 4G นะคะ หลังจากที่เทเลนอร์เอเชียได้รับคำสั่งจากทหารให้ปิดกั้น Facebook 1 ชั่วโมงเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เมื่อวาน DTAC ก็ลดปรับตัวลงมาแรงนะคะ ก็ ร่วงลง 10% นะคะ ส่วนคสช.ก็เห็นชอบปฏิทินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 58 นะคะ แล้วเสร็จไม่เกิน 15 กันยายน โดยจะเป็นงบประมาณขาดดุล 2.5 แสนล้านบาทนะคะ ข่าวของ IRPC นะคะ ที่มีเกิดไฟไหม้เกิดขึ้นก็ หยุดการผลิตหน่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำมันเตา 3 เดือนนะคะ แต่ว่าโรงกลั่นยังสามารถเดินเครื่องได้เป็นปกตินะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ